ประวัติของ Four King หนึ่ง โรงเรียนกนกอาชีวศึกษา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เปิดสอนครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยแปด โดยโรงเรียนตั้งอยู่ที่ซอยจันทร์ สี่สิบสาม ทุ่งวัดดอน เขตสาทร เป็นโรงเรียนสายอาชีวะ เปิดสอนหลักสูตรแผนกช่างกล และได้เปิดทำการจนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยรุ่นสุดท้ายคือกนก สามสิบเอ็ด ปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนพาณิชย์ชื่อโรงเรียนสารศาสตร์บริหารธุรกิจกนกสิริอนุสรณ์ สอง โรงเรียนอินอาชีวศึกษา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ อยู่ที่ตอกซอยพระยาสุนทร หัวลำโพง เขตปทุมวัน เป็นโรงเรียนเอกชน เปิดสอนสายอาชีวะ แผนกช่างก่อสร้าง หลังจากนั้นโรงเรียนได้ย้ายไปอยู่ที่ถนนจรัญสนิทวงศ์ วัดดาวดึงส์ และปัจจุบันถูกปิดจากคำสั่งของกระทรวงศึกษาธิการในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า